ซึ่งถ้าพูดจริงๆแล้วมันก็ยังไม่จบเล่มนะครับ เพราะว่ายังมี อ่า culture นะครับ culture corner นะครับนะคือมุมวัฒนธรรม ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับเขาแยกไปต่างหากเดี๋ยวคุณครูค่อยมาทำตามให้ทีหลังนะครับนะอันนี้ถือว่าเป็นแบบฝึกหัดของบทที่สี่นะครับหน่วยชี้วัดที่สี่แล้วก็ถือว่าจบหนังสือเล่มนี้นะครับนะ ทำให้กับนักเรียนแค่นี้ก่อนนะครับนะแล้วก็มุมวัฒนธรรมค่อยมาทำให้ทีหลังนะครับ Self check นะครับแบบฝึกหัดของหน่วยชี้วัดที่สี่ก็บอก fill in the gap นะครับทำเติมลงไปในช่องว่างด้วยคำว่าเหล่านี้นะครับคุณครูก็นำมาเติมมาแปลให้เลยนะครับนะ If ถ้าหากว่า an mugger นะครับ โจรที่จี้ปล้นนะครับ try to steal my bag พยายามที่จะขโมยกระเป๋าของฉัน in the street ตามท้องถนน I shout for help ฉันก็จะตะโกนนะครับขอความช่วยเหลือ ตรงนี้ก็เติมคำว่า mugger เข้าไปนะครับ ซึ่งแปลว่าโจรจี้ปล้นนะครับ If you don't like having piles of rubbish outside your house, complain. ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบนะครับการที่มีกองขยะนะครับ piles of rubbish อยู่ด้านนอกของบ้านนะครับ ก็ให้ complain นะครับ ก็คือให้เขียน ใบคำร้องนะครับ เขียน ร้องบ่นไปยังหน่วยงานที่สังกัดได้นะครับ <coughs> ที่รับผิดชอบนะครับ ข้อสามครับ rescues นะครับ workers นะครับเจ้าหน้าที่ที่ให้การช่วยเหลือ are searching นะครับกำลังค้นหา the rubble of survivors นะครับกำลังค้นหาในเศษปูนเศษหินนะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่รอดชีวิตนะครับ Peer pressures is when people your age persuade you to do things. Peer pressures นะครับแรงกดดันของเพื่อนนะครับของเพื่อนเพื่อน คือนะครับเมื่อ ผู้คนนะครับ your age persuade นะครับชวนนะครับชวนคุณนั้นนานเกินไปนะครับ your age you do things นะครับ ว่าคุณทำสิ่งงานสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นนานเกินนะครับนะเพื่อนจะกดดันกดดันคุณว่าคุณทำของการทำสิ่งใดก็ตามที่คุณทำนานเกินไปนะครับ เพื่อนก็จะกดดันแปลว่าอย่างนั้นนะครับ คำว่า your age เนี่ยนะครับไม่ได้แปลว่าอายุนะครับแปลว่านานนะครับ age If I was the mayor นะครับถ้าเกิดว่าฉันเป็นนายกเทศมนตรีนะครับ I would build a community center ฉันก็จะสร้างศูนย์ชุมชนนะครับ Why are there so many people suffering from poverty in the world?
ทำไมนะครับมีผู้คนมากมายกำลังตกระกำลำบากนะครับนะ จากภาวะความยากจนในโลกนี้นะครับ Why ทำไมนะครับ I keep in touch นะครับ ฉันเข้าไป ติดต่อสัมผัสนะครับ ใกล้ชิดกับ with my friends by email กับเพื่อนๆของฉันนะครับ โดยการส่งอีเมล A security guard นะครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้ patrols นะครับ ได้ออกตรวจ the building นะครับ site ตามที่ตั้งของตึกต่างๆ at night ในในตอนกลางคืนนะครับ security guard นะครับ เป็นเอกพจน์นะครับคำกริยา patrol ถึงเติม s นะครับทำให้ถูกต้องตาม tense นะครับ correct form นะครับ ข้อ เก้า นะครับ The waiter has such a bad attitude that we complain. พนักงานเสิร์ฟนะครับผู้ชายมีมารยาทนะครับ พฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับนะ ซึ่งเราก็ได้ complain ไปแล้วนะครับ คือได้แจ้งได้ร้องร้องทุกข์ไปแล้วนะครับ The buildings collapsed during the earthquake. ตึกนะครับได้ล้มลงมานะครับนะ ในระหว่างที่เกิดแผ่นดินไหว ไปต่อนะครับ Put the verbs นะครับนำคำกริยา in brackets ในวงเล็บนะครับทำให้ถูกต้อง correct tense ถูกต้องตาม tense นะครับ ดังนั้นนักเรียนมาดูนะครับนะ มันมีหลักการใช้ wish ด้วยนะครับ แล้วก็หลักการใช้ if clause ด้วย ข้อ หนึ่ง เป็นหลักการใช้ if clause นะครับ หลังคอมมานะครับ will ช่องหนึ่ง ดังนั้นนะครับหลัง if ต้องเป็นช่องหนึ่งนะครับ นี่คือ if clause type หนึ่งนักเรียนจำโครงสร้างได้นะครับทำได้แน่นอนทั้งๆทที่แปลไม่ถูกนะครับนะ พยายามฟังอย่างนี้นะครับนะเพราะคุณครูจะสอนแบบนี้นะครับ นั่นคือถ้าเกิดว่าคุณเร่งรีบเกินไปนะครับ คุณก็จะไปที่นั่นได้ทันเวลานะครับนะข้อที่สองนะครับ หลัง if นะครับ had ตามด้วยกริยาช่องสามดังนั้น if clause type นี้เป็น type สามนะครับนั้นหลังคอมมาก็ต้องเป็นนะครับ would have ตามด้วยช่องสามช่องสามนะครับ would have passed นะครับ ก็เติม ed เข้าไปใส่ would have เข้ามาด้วย เป็น if clause type สามครับ นักเรียนต้องจำสูตรได้ได้นะครับนะถ้าจำสูตรไม่ได้ทำไม่ได้เลยนะครับนะแบบฝึกหัดแบบนี้ แปลว่า if he had studied, he would have passed his test. ถ้าเกิดว่าเขาเรียนนะครับอ่า if he had studied เขาได้เรียน ไม่ได้บอกว่าเรียนให้หนักนะครับนะคือถ้าเขาได้เรียนมาแล้วนะครับ เขาก็จะทำข้อสอบผ่าน ข้อที่สามนะครับ หลัง if I were you if I were you นี่เป็นการสมมุตินะครับเหตุการณ์นะครับ if I were you เขาบอกว่าให้ตามด้วยกริยาช่องสองนะครับ ดังนั้น would เป็นช่องสองนะครับ หลัง would ให้ตามด้วยช่องหนึ่งครับ ก็คือ I would tell หรือไม่ก็เป็น if clause ช่องสองก็ได้เหมือนกันนะครับนะ เพราะตรงนี้เป็นกริยาช่องสองนะครับ หลังคอมมาก็เป็น would ช่องหนึ่งเป็น if clause type สองก็ได้นะครับมิเชลหรือว่าไมเคิลนะครับ wishes นะครับ หลักการใช้ wish นะครับนะ ให้ตามด้วยนะครับนะ have แล้วก็กริยาช่องสามนะครับนะ have แต่ว่ามี not อยู่ด้วยก็เป็น haven't นะครับ และกริยาช่องสาม to take his camera with him, uh, with him on holiday นะครับ มิเชลปรารถนาว่าเขานั้นจะไม่นำกล้องนะครับนะไม่ลืมนะครับโทษทีครับไม่ลืมกล้องถ่ายรูปนะครับ ไปเที่ยวในวันหยุด ข้อที่ห้าครับแอลลี่นะครับ sunburns โดนแดดเผานะครับ ในขณะที่ she she ก็คือแอลลี่นั่นเองนะครับ นอนบนชายหาด อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นพร้อมกันในอดีตนะครับ ให้ใช้ present continuous ทั้งสองอย่างเลยนะครับนะ อันนี้คือหลักการใช้ tense นะครับ ก็ใช้ was studying กับ was lying นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่กำลังกระทำในอดีต แล้วเกิดขึ้นพร้อมๆกันสองเหตุการณ์ ข้อที่หกครับสองนะครับนะ if clause type สองครับผมนะนะครับ when ในที่นี้ก็คือคล้ายๆ if นั่นแหละนะครับนะ เมื่อเราไปถึงกรุงโรมนะครับ we would hire a car เราก็สามารถที่จะจ้างรถยนต์ได้นะครับ ตรงนี้ตอบ would hire นะครับ hire เฉยๆไม่ได้นะครับนะก่อนนะครับนะ ข้อเจ็ด if I found a stray dog I would take อันนี้เป็นเป็นอ่าอ่า if clause อีกนะครับนะ would ตามด้วยอ่ากริยาช่องหนึ่งนะครับ เป็น if clause type type สองนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นกริยาช่องสองนะครับ เปลี่ยน find เนี่ยเป็น found นะครับ ตามสูตรนะครับนะ สูตรคือ would กริยาช่องหนึ่งนะครับ หลัง comma would กริยาช่องหนึ่งหลัง if ต้องเป็นกริยาช่องสองแปลว่าถ้าเกิดว่าฉันเจอสุนัขจรจัดนะครับ ฉันจะนำมันไปยังศูนย์รับเลี้ยงสัตว์นะครับ ข้อที่แปดครับโรเบิร์ตจุดจุด while Mary จุดจุดอันนี้เหมือนกันกับข้อนี้นะครับ เหมือนกันกับข้อ ห้า ก็คือในขณะที่โรเบิร์ตกำลังอ่านหนังสืออยู่นั้นมารีก็กำลังฟังดนตรีนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันในอดีต ข้อที่เก้าครับ if I had had more time I would have อันนี้เป็น if clause type สามนะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าฉันนะครับนะตามกฎนะครับ had ตามด้วยกริยาช่องสามนะครับหลังคอมมา would have ตามด้วยกริยาช่องสามแปลว่าถ้าเกิดฉันมีเวลามากนะครับฉันก็จะไปเยี่ยมคุณลุงของฉัน ข้อสิบครับ if I were you ถ้าเกิดว่าฉันเป็นคุณนะครับ ฉันก็จะ were ตรงนี้นะครับเป็นช่องสอง ดังนั้นก็ตามด้วย would ช่องหนึ่งนะครับเป็น if clause type สองครับ ฉันก็จะช่วยพวกเขา นะครับ เหลือข้อหกนะครับนะคุณครูเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับนะตรงนี้ความน่าจะเป็นนะครับ got นะครับตรงนี้เป็นช่องสองแน่นอนนะครับไม่ใช่ช่องหนึ่ง When we got to Rome นะครับเมื่อเราไปถึงกรุงโรมนั้นนะครับเราตรงนี้น่าจะเป็น would hire นะครับนะ would hire นะครับเป็น if clause type สอง เดี๋ยวคุณครูเขียนไว้ hire เฉยๆเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับนะเพื่อความถูกต้องนะครับ เพราะคุณครู ก่อนที่จะนำมาอธิบายนักเรียนเนี่ยคุณครูก็ต้องไปดู การเฉลยของคู่มือครูก่อนนะครับนะว่าถูกหรือเปล่านะครับไม่ใช่คุณครูตอบมาเองนะครับแต่พอคู่มือครูเขาเฉลยมาปั๊บคุณครูก็มาอธิบายให้ละเอียดอีกทีหนึ่งว่าทำไมตอบแบบนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะเขียนมาผิดนะครับนะ ไปต่อนะครับผมข้อที่สามก็บอกว่า fill in the gap เติมคำลงไปด้วย สำนวนการสนทนานี้นะครับนั่นก็คือ <coughs> A บอกว่า I helped the police นะครับฉันช่วยตำรวจ catch a mugger จับโจรปล้นนะครับ B ก็บอกว่า what เกิดอะไรขึ้นหรือ did you really นะครับคุณ ได้กระทำเช่นนั้นจริงๆหรือ A บอกว่า did you hear about the robbery แล้วเธอได้ยินเกี่ยวกับโจรปล้นหรือเปล่าหรือว่าโจรงัดแงะนะครับนะ robbery ต่างกันกับ muggle นะครับ muggle ในโจรปล้น robbery ในโจรงัดแงะนะครับ B บอกว่า I don't think so ฉันไม่คิดเช่นนั้น Tell me ช่วยเล่าให้ฉันฟังหน่อย B บอกว่า I heard an old woman shouting for help ฉันได้ยินผู้หญิงแก่ชราคนหนึ่งกำลังตะโกนเพื่อขอความช่วยเหลือ B ก็เลยบอกว่า oh no โอ้ไม่นะ What did you do แล้วเธอทำอย่างไร A บอกว่า I ran after the mugger ฉันวิ่งตามโจรปล้นคนนั้นนะครับ B บอกว่า really จริงหรือ That was brave of you นั่นเป็นความกล้าหาญของคุณครับ จบนะครับตรงนี้ ไปต่อนะครับข้อสี่นี่ก็บอกให้ฟังคลิปเสียงนะครับซึ่งไม่มีคลิปเสียงให้ฟังคุณครูก็ถือว่าข้ามไปเลยนะครับนะ มาข้อห้าเลยนะครับ ข้อห้าก็บอกว่า read and mark the sentence นะครับให้อ่านเนื้อเรื่องแล้วก็ให้ตอบว่าถูกหรือผิดนะครับจากเนื้อเรื่อง เรามาอ่านเนื้อเรื่องกันก่อนนะครับเนื้อเรื่องเป็นการเขียนอีเมลนะครับจากแจ็คเขียนไปหาฮันนะครับ แจ็คบอกว่า Dear Hunt สวัสดี Hunt เพื่อนรัก Sorry to hear about your awful summer holiday เสียใจด้วยนะเพื่อนที่ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับวัน holiday ในช่วงฤดูร้อนของเธอนั้นว่า awful นะครับก็คือไม่ดีนะครับ น่าเกลียดน่ากลัว น่าละอายเหลือเกินนะครับ I can't I can understand why you're so upset ฉันสามารถเข้าใจได้เลยนะครับ ว่าทำไมเธอจึงรู้สึกผิดหวัง I can't believe that when you got to your hotel in Toronto there was no reservation under your name. ฉันไม่เชื่อเลยนะครับว่าเมื่อคุณไปที่โรงแรมนะครับในรัฐโตรอนโต แล้วก็ไม่ได้จองโรงแรมไว้ภายใต้ชื่อของคุณ If I were you ถ้าฉันเป็นเธอนะ I would go to my travel agent to complain. ฉันก็จะไปติดต่อเอเย่นจัดบริษัททัวร์เพื่อที่จะร้องทุกข์ And you say that และก็คุณบอกว่า the manager who finally gave you a room ในที่สุดผู้จัดการก็ได้หาห้องให้กับเธอ was really impolite ซึ่งมันไม่สุภาพเอาเสียเลย If I were you ถ้าฉันเป็นเธอนะ I would never stay there again. Write soon. ฉันก็จะไม่ไปพักที่นั่นอีกเลย ให้เขียนกลับมาหาฉันด่วน จากแจ็คหรือเจคนะครับ ดังนั้นมาตอบว่าจริงหรือเท็จนะครับ Hunt นะครับ ได้มีประสบการณ์วันหยุดระยะยาวที่แย่เหลือเกินถูกหรือผิด ถูกนะครับนะ Hunt went away in March. Hunt ได้ไปในเดือนมีนาคมนะครับ ในที่นี่เขาบอกไหมว่าเดือนอะไร ฤดูร้อนนะครับหนาของอังกฤษนะครับหนาไม่ทราบว่าตรงกับเดือนอะไรนะครับหนานักเรียนค่อยไปค้นหาดูนะครับ ตรงนี้นะ แต่คุณครูหมายเหตุไว้หน่อยว่าผิดนะครับนะ Hunt want to stay in Toronto. Hunt ต้องการไปพักในเมืองโตรอนโตนะครับ ถูกต้องนะครับ Hunt forgot to book his hotel. Hunt นะครับ ลืมที่จะจองโรงแรมข้อนี้ผิดนะครับนะ เพราะว่า Hunt ไม่ต้องจองเองนะครับนะเจคนะครับ advise Hunt นะครับ ให้คำแนะนำ Hunt to see his travel agent ให้ไปติดต่อเอเย่นเดินทางนะครับนะผู้จัดการท่องเที่ยวถูกต้องนะครับ The manager ผู้จัดการนะครับ of the hotel was very helpful เป็นคนที่ใจดีอย่างมาก คนนี้ผิดนะครับนะ ตามในเรื่องนั้น impolite นะครับนะ was very impolite โอเคนะครับผมแล้วก็ไปเรื่องสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็จบหนังสือเล่มนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ นั่นก็คือให้ write a short uh, with title นะครับ ให้เขียนเรื่องสั้นนะครับ ให้บอก the worst holiday นะครับ วันหยุดพักร้อนของนักเรียนที่แย่ที่สุด <coughs> I have ever had ที่ที่นักเรียนเคยเจอมานะครับ ให้เขียน หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คำศัพท์นะครับผม ดังนั้นคุณครูก็นำมาเขียนให้ตามหนังสือคู่มือครูนะครับ ชื่อเรื่องว่า The Worst Holiday I Have Ever Had วัน holiday ที่ย่ำแย่ที่สุดตั้งแต่ฉันเคยมีมา ขออนุญาตดื่มน้ำก่อนนะครับ เรื่องราวความเป็นมาก็คือว่า last summer นะครับเมื่อฤดูร้อนที่แล้วนั้นนะครับ I had the worst holiday on my life ฉันมีวันหยุด holiday ที่ย่ำแย่ที่สุดในชีวิตของฉัน ก็คือว่า my sister and I had booked a two week holiday in Rome ฉันและพี่สาวน้องสาวของฉันนะครับ ได้จองตั๋วไปเที่ยววันหยุดระยะยาวในกรุงโรมประเทศอิตาลีนะครับ And we were really looking forward to it และเราก็ตั้งหน้าตั้งคอยที่ตั้งหน้าตั้งตาคอยที่จะไปที่นั่น On the morning นะครับในตอนเช้า we left นะครับเราออกจากบ้าน Our taxi broke down on the way นะครับแท็กซี่นั้นได้เสียกลางทางนะครับในในในกลางทางที่กำลังไปสนามบินนะครับ The driver ordered us another one นะครับ โชเฟอร์แท็กซี่ก็ให้เราเรียกแท็กซี่คันอื่น By the time ในเวลานั้นนั่นเองนะครับ it arrived the streets were full of traffic ถนนนะครับก็มีจราจรติดขัดเหลือเกิน We moved so slowly that we arrived at the airport an hour late แล้วเราก็ไปยังสนามบินได้อย่างช้าๆนะครับ และก็ถึงสนามบินสายนะครับ And miss our flight แล้วก็พลาดการบินนะครับนะสายการบินเครื่องบินออกไปแล้วนะครับ We got seats on the next available flight แต่ว่านะครับทางสนามบินได้จัดให้เราไปในเที่ยวถัดไปนะครับ But had to wait six hours แต่เราต้องคอยถึง หก ชั่วโมง before boarding the plane ก่อนที่จะได้ขึ้นเครื่องนะครับ When we finally arrived in Rome เมื่อเราไปถึงในกรุงโรมอิตาลีนะครับ we made our way to our hotel เราก็เดินทางไปยังโรงแรม It looked nothing like the photo on the hotel website แต่นะครับนะ ภาพความเป็นจริงที่โรงแรมนั้นไม่เหมือนกับที่เราเจอในเว็บไซต์เลย The reception area was dirty and our room was cramped and has a horrible view of factory chimneys. แผนกต้อนรับนั้นนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่สกปรกมากนะครับ และห้องของเรานั้นก็ cramped นะครับคับแคบเหลือเกินนะครับ and had a horrible view และวิวที่จะชมนั้นก็ช่างแย่เหลือเกิน ซึ่งนะครับมีปล่องควันของโรงงานอุตสาหกรรมมากมาย We both felt utterly disappointed as it spoiled the whole holiday. เราทั้งคู่นะครับ ก็คือไปกับพี่สาวหรือน้องสาวนะครับนะรู้สึกว่าผิดหวังนะครับ disappointed utterly นะครับ อย่างจริงๆนะผิดหวังอย่างผิดหวังมากเหลือเกินนะครับ utterly เพราะว่านะครับ as เพราะว่า it spoiled the whole holiday มันได้ spoil นะครับแปลว่าทำลายนะครับ ได้ทำลายวัน holiday ทั้งหมดของเราเลยนะครับ นี่คุณครูแปลสดๆนะครับนะ เสียงแหบเสียงแห้งนะครับ เป็นนั้นว่าจบหน้าที่ เก้าสิบสี่ เจ็ด
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,